เอาละครับ วันนี้อยู่กับ Horizon Forbidden West นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาทำ Main Quest กันนะครับ ตอนนี้เลเวล 17 ละ นี่ลองประสานเสียงซะด้วย ผมชอบหมู่บ้านนี้มากเลยเขาร้องเพลงกันตลอดเวลาเลยพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับ NPC กันสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกับ วาวนะครับ
Bringing an Outlander before the court.
So the singing just keeps going.
ถามมาว่า are you ready แล้วก็ให้เลือกด้วยแบบนี้ผมว่า quest น่าจะยาวแน่เลยป่ะ let's go ไปเลย เดี๋ยวนะผมสงสัยว่าตรงนี้มัน อ๋อได้เว้ย พอเป็น cutscene แล้วมันเปลี่ยนโหมดของกราฟิกได้แบบ real time นะครับ
You're all just going to sit around until you become food for worms? Literally?
So says the Outlander.
You should change your ways because your own lands are killing you.
สัญญาณเตือนภัยดังนะฮะ มี อะไรเอ่ย
The machines must have broken through the cordon.
โอ้โห นี่บวกเลยเก็ดแค่ Black Widow ปะเนี่ย
This way! Out the gate and around!
ไปลูก เอลุย <laughs> เอลุย อันนี้ผมปรับเป็นโหมดกราฟิกอยู่นะฮะ มันก็ จะเป็น 30 เฟรมนะครับเดี๋ยวขอปรับเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ
Fighting in the fields ahead. This tastes as good as
เป็น 60 เฟรมก่อน เดี๋ยวมันไม่เพรียวนะฮะอยากช่วยขอช่วยนิดนึง นี่ไง นี่ไง
Do you really think we can do
เดี๋ยวขอแวะรูทก่อน <laughs> งก มา เฮ้ย โอ้โห ขอช่วยนิดนึง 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 ช่วยนิดนึง ช่วยนิดนึง <laughs> ไปดีกว่า ไม่ไง เสียบเขาให้ ว้าว โอเค
That was the last machine.
ไปดูช่อง ฝรั่งมาเห็นเขากระโดดยิงเท่ดีนะฮะ
This way, Aloy.
แล้วกระโดดมายิงไม่โดนหรอกเมื่อกี้ <laughs> แต่มันเท่ดี <laughs> เอ๊ะปืนใครวะน่ะ
Now this is fine you.
คัตเตอร์ โอ้ยโดนสตัน โอ้โห เลือดจะหมด นี่ไง โดนช็อกเข้าไป
Okay, better.
อย่างนัว <laughs> ปืนกูอยู่ไหนเนี่ย เออ มา
That's the last one. Now onto the cordon.
That's all of the machines.
Let's go.
Right behind you.
โคตรนัวเลย แรปเตอร์ไม่เท่าไหร่
Save these for when I need it.
<laughs> จริงๆก่อนหน้านี้ตามไป7รอบแล้วนะครับ
The machines we've been fighting, they're different. More dangerous. That means there's something very powerful somewhere beyond that door. And it wants us dead.
<laughs>
Follow my lead.
ขู่ซะด้วย
And be ready for anything.
ข้างในมีแบบว่าศัตรูที่อันตรายมากนะ แล้วก็มันอยากฆ่าเรา นี่ แต่เราเป็นเอลอย เราไม่กลัวนะครับ
Let's go.
Nice shot, Aloy!
There. Should be able to get across now.
คือเผ่า ของผู้หญิงคนนี้
Are you ready?
เขาเชื่อว่าพวก machine มันเป็นเทพเจ้านะฮะ และ machine ที่กำลังโดนจี้อยู่เนี่ย ก็คือเทพเจ้าของเขานะครับชอบความ contrast นี้นะฮะ
We have to get down there.
<laughs> โลกไซไฟเทคโนโลยีแต่แบบยังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ ลุย สารเทพแห่งเผ่าอุทรุนะฮะ ตอนนี้เป็นแค่ machine ที่เราต้องฆ่านะครับ
Here we go. I'm sorry, fella.
Time to fight. Good! Now hit it again! More machines are coming!
Take that, machine! We'll take care of them, Aloy.
Aloy, the weapon, it dropped!
And I'll get the big guy!
But effective! Each hit weakens you more.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบตรงกับดักตัวเองแล้ว
Machine's got heavy weapons on it. If I can detach them, I can use them against it.
เดี๋ยวปืนอยู่ไหนวะ
Just won't die!
จะปลดปืนมันออกอะ
There goes the piece! Ah!
อ๋อได้ปลดออกแล้ว ปั๊มโอ้โหโคตรแรงโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะฮะสัตว์เทพโอ้โห ไม่เลย
Alpha Prime.
Master override activated.
เรียบร้อยนะฮะ skip cutscene มาแล้วก็สรุปว่าเดี๋ยวเราต้องไปตามเก็บ AI มาเพื่อเอามาประสานกับไกอานะครับหรือว่าเป็น AI ตัวหลักในการที่จะช่วยฟื้นฟูโลกนั่นเองไปทำ side quest กันดีกว่านะหาอะไรทำกันดีกว่าโอปาติโทดูวิว เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น โหมดกราฟิกกันนะ ขอดู cutscene อีกสักนิดนึง
I need to head further west.
ฉันต้องไปทางตะวันตกไกลมากเลยล่ะ
To, get more of Gaia's components.
เพื่อไปเก็บ AI นะฮะ
Make her stronger. You two can stay here in the meantime. Gaia can help get you up to speed.
อยู่ที่นี่กันแล้วกันนะเธอสองคนเนี่ย
Allies, friends can help.
ก็คือวาวก็พูดประมาณว่า
We have a place to stay now.
เอลอยไม่ต้องทำเรื่องพวกนี้คน เดียวหรอกนะ
And like you said, Gaia can teach us, catch us up.
เพราะว่าเอลอยน่ะ มีเพื่อน
It'll be okay.
แล้วก็เดี๋ยวให้ไกอาช่วยสอนเรื่องเทคโนโลยีให้ก็ได้นะเหมือนภาคนี้พยายามจะ นำเสนอเรื่องการที่
One to wear, one for backup.
เอลอยมีเพื่อนนะคือเราจะ เรียกว่าอะไรเดียแล้วเขาเรียกว่า
While you're at it,
คือมันก็เป็น
stop by Stone's Echo and look for Milu.
AI แหละนะแต่ว่ามันเป็น ส่วนประกอบ
Give her a message for Talana that I found a way over the mountains.
ย่อยของไกอานะซึ่งไกอานี่เป็น
Will do.
AI หลักในการที่จะ ช่วยฟื้นฟูโลกผ่านไป5ชั่วโมงกับการถ่ายรูปนะครับ
Are you...
<laughs> หาเล่นต่อนะครับเอลอยเล่นหิมะ <laughs> เดี๋ยวเราดู quest กันนิดนึงนะครับสำหรับ side quest มันมีอะไรที่ต้องทำมั่งโอ้เยอะแยะเลยไปที่ Eclipse โอเคอันนี้เลยเลเวลแนะนำคือเลเวล10นะครับ <laughs> นี่ ผมลากมาถึง18แล้วนะยังไม่ได้ทำเลยนะครับน่าจะทางนี้น่าจะเดินได้อยู่เนี่ยฟึบมาทางนี้เหรอ เอ้าแต่พูดถึงเราควรเป็นทางด้านนั้นป่าวะหรือไง ทางนี้แหละ <laughs> เผื่อมีอะไรให้เซอร์ไพรส์นะฮะผมไม่ค่อยชอบไปตามทางที่เกมมันบอกแล้วก็เจอเซอร์ไพรส์ตายห่าตลอด <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ไม่เห็นอะ
Come out and face me!
มีคนด้วยเหรอ
They're still suspicious.
Guess I'm safe then.
นี่แหละเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ <laughs> เกือบตายแล้ว ใครอะ เยฟคือใคร เฮ้ยโอ้โหนั่นทาสเราเหรอเอ้ยนั่นทาสมันเหรอ อ๋อจับพวกอุทารุมาเป็นทาสนะฮะปล่อยไว้ไม่ได้ครับ เราต้องช่วยคนพวกนี้นะครับเพื่อนๆ เสียบเขาให้มันมีคนเห็นเราเหรอ มีคนเห็นเรา นี่ไง ไม่ตายอีก เฮ้ย ไอ้นั่นมัน มีปืน โอ้เฮือ ปึ้ม โกรธเลยเหรอ <laughs> โกรธเลยเหรอ เฮ้ยอะไรโอ้ยมาชีนมา สเกลเจอร์เหรอ อืม อุ้ย ใครยิงอะไรมา นู่นเหรอโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปทางนั้นแล้วกัน ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน shock damage แพ้ explosive ช็อตยังอ่ะ โอเค เหลือคนละ มา หมดยังเนี่ยมึง ยังอีกเหรอ โอ้โหเลือดเหลือแค่นี้
Think you can take
เลือดเหลือแค่นี้ <laughs> ไม่ตาย หมด เลือดกูเนี่ยหมดแล้ว ไม่โดนเลย
Made that count.
มา แล้ว
Here they come.
สอทูตเหรอ ลาเบเจอร์โอ เค
That Ravager isn't gonna make things easy. I gotta take it out fast.
เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย เข้ามาช็อตไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหไม่โดน ห้อง
He's down. You stay put while I deal with your machine friend here! Mine.
เรเวเจอร์มันขึ้นบันไดไม่เป็นเหรอวะ เอาง่ายเลยทีนี้ <laughs> อย่างที่เห็นเมื่อกี้ว่าคือก่อนหน้า นี้ผมตายไปหลายรอบ
We heard this roar.
นะก็เลย
Easy.
ลองวิ่งมา
I saw a flash from the trees.
ฆ่าไอตัวเวเลสก่อน แล้วก็เมื่อกี้เหมือนไอ machine ตัวนั้นมันขึ้นไม่ได้หรือยังไงเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็น
I went up to the promontory. I found Kavai and
bug หรือว่าอะไรยัง ไงนะใครชอบคลิปนี้นะครับชอบ content แบบนี้นะครับหรือว่าชอบ content อื่นๆในช่องนะฮะฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ